ของฝากโอ้
ของฝาก
เช่นน้ำ ฝนดำซิ่ง
ของฝากอีหยัง
อ๋อ
ของฝากให้ช้างยอง
ให้เขียนด้วยให้เขียนด้วย
ซื้อให้หน่อยได้ไหมกล้องหลัง อ่ะ
ปื
กดก่อนนะ
ด
กดอันแดงๆอ่ะ
โอ้ย
ของฝากเขาบอกว่าของฝาก
ของฝากอันนี้เพิ่งไปซื้อมานะเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปปล่อยข้างล่างข้างล่างสวยอยากให้ไปดูมาก
อุ้ยเขาต้องปล่อยตอนกลางคืน
ไม่ข้างล่างมันสวยมันเป็นที่ท่องเที่ยว
ปล่อยตอนเว้นเลยได้ไหม
ไหนตรงไหน
ฮะ
ที่ไหน
ตรงข้างล่างเนี่ยคนเยอะจริงๆยิ่งเดี๋ยว
ที่ฝนไปถ่ายรูปบอกด้วย
ใช่มันจะเป็น
ไปไหมล่ะ
แป๊บเดียวเอง ไปถ่ายรูปกัน
ไปบ่ ถ้า
อู้ถ่ายอะไรน้ำไม่อาบหรอก
โอ้ยมีกล้องเดี๋ยวเอาแคนนอนไป
เอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมัน
ไปทางนั้น
ไม่เป็นไรนะไม่อาบเขาไม่รู้หรอกเขาไม่ได้กลิ่นหรอก
ไม่มี นะลายเซ็น
ไม่หันไปนู่นไปหาคนสวยนู่น
สวยอยู่แล้วเมียเราสวยที่สุดในโลกเลยสวยกว่าฝนอีกฝนขี้เรขี้ห้ายหลาย
FC เอามาให้นะคะบอกว่าให้เขียนลายเซ็นของฝน
เดี๋ยวเราจะไปจุดอยู่ที่บ้านกรวดดีกว่าจ้าจุดคืนนี้แหละ
ใช่
ให้ตังอธิษฐานแล้วก็
วันนี้มันเกิดลูกชายด้วยไง
อ๋อ
Happy Birthday น้องตังเพิ่นแล้ว
น้ำ ฝน
อืม
ดำซิ่ง โหลายมือแบบ เล่นหางนะสวยมาก
เฮ้ยฝนนี่แปลกว่ะสวยกว่าเดิมเลย
อะไรนะพี่
ก็สวยอยู่แล้ว
โสดว่าซ่านน้ำ
โอโสวสาร
โสดวสาน
เ
สโลแกน
เออสโลแกนโสดว
ออ
สโลแกน
สาน
อย่ากดแรงนะแต่ไอ้ตรงพวงมาลัยน่ะปาดเลยนะ ตกใจสิลุง
สโลแกนโสดวสาน
เซอร์
จะได้เอาไปใช้ด้วยไงโสดวสาน
โสดว่าซ่านเมื่อกี้เป็นFC นะครับเขาเอามาให้ อย่าเข้าใจผิดนะ อันที่จริงก็เกือบแฟนนั่นแหละแต่ก็ไม่ใช่แต่ก็ยัง
อืม เอาซานอย่างนี้แหละ
โสดนะครับโสดว่าสั้น แต่กัน
อืม
ก็ดูเอาเองแล้วกัน ไม่อธิบายเยอะ
สโลแกนโสดวซาน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอา
หนึ่งสอง
สโลแกนของน้ำฝนน้ำซิ่งนะคะเสียงหวานๆนะคะไอ้ข้างไอ้ท้ายๆนี่ก็จะแบบเขียนผิดนิดนึงนะคะก็สโลแกนโสดวซานนะคะ
พูดแบบดัดจริตดิ
โสดวซานโสดวซาน
ไหนเมื่อไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
โอ้ย
เอ้ยยะ
ถามก่อน เมื่อไหร่จะหาคนมาดูใจคะ
ก็อยากหาอยู่
อี
ก็แบบก็ไม่ใช่ไม่มีไงก็แบบว่า
ก็เห็นบอกว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้
ไม่พี่ก็อยากให้
คุยคุยอยู่คุยคุยเพราะ
คุยอยู่
ค่ะ
ว่าก็บอก FC อยู่ตอนไลฟ์สดก็พูดตลอดว่าเออถ้าหนูแบบจะขอมีคนที่มาดูแลอย่างเงี้ยเออจะเปิดใจได้ไหมเพราะว่ายังไงในอนาคต
อืม เออ
ฝนก็ไม่
ใช
นี่อันนี้คือ่บอก FC เลยเนี่ยเอาเนี่ย
ได้เอา อันนี้ไม่ได้ว่า FC
ใครจะโสดตลอด
เออ
เออไม่ได้ว่า
เนาะ
FC นะว่า
อืม
อืม
สมมุติอันนี้คือไม่ได้ว่าถ้าฝนไม่มีแฟนยังไงฝนก็ไม่ได้เอา
<coughs>
FC เป็นแฟนอยู่ดีเพราะว่าฝนต้อง
ใช่
ใช่
เลือกคนที่
ถูก ครับ
นั่นแหละ
ถูกใจเรา
ใช่
ค่ะ
อะเนาะ
แล้วพ่อแม่ก็คือต้องผ่านก่อน
ใช่ อันนี้คืออธิบายไปก่อนนะ
อธิบายนะคะอธิบายแต่ว่าอนาคตยังไงคนมันก็ต้องมี
ใช่ ก็คืออย่าดราม่าเหมือน
ใช่
คนนั้น
อ่า
ประมาณนั้น
ไม่อย่าไปพูดถึงใคร
เออนั่นแหละ
เออ
เอออันนี้พูด
นั่นแหละก็คือ
อันนี้ก็คือถ้า เปิดตัวก็ FC ต้องรับได้นะครับ
ไม่ติดตาม
ผมก็
ถูกไหม
ที่ผลงานเราดีกว่า
เลยถามด้วยไงว่า ติดตามขอบคุณที่สำหรับใครที่ติดตามฝนที่ผลงานอันนี้คือเขาน่าจะเข้าใจอาจจะเป็นคนที่โตแล้วนะคะ ที่เขาเข้าใจเราแต่ว่าฝนก็อธิบายไปนะถ้าเขาไม่เข้าใจก็คือคิดซะว่าเขายังแบบ
อืม
ยังไม่มีเหตุผลพอบางคนก็คือ
จะเสียใจ
ใช่
FC จะเสียใจหรือว่ายินดี ก็
ใช่
ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ
เพราะว่ายังไงก็ไม่ได้ทิ้งนะ
ความคิดเห็นเนาะ
ไม่ได้ทิ้ง FC ก็เหมือนเดิม
ใช่
เอาเราก็ถ่ายเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิม ก็แค่มีคนเข้ามาช่วยเราช่วยผ่อน ผ่อนแบบว่ายังไงล่ะให้เราแบบ
มาใช้หนี้เหรอ
มาใช้หนี้
อืม คนเรามันต้องมี
มาแบ่งเบาภาระ
ไม่มาสร้าง
ครอบครัวกันทุกคน
เรา
ฝันด้วย
ถูกไหม
ใช่ เพราะว่า
กันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
หนูก็ไม่ได้อายุได้น้อยนั่นเดี๋ยวหนูก็20กว่าอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็แบบว่าเข้า30อะไรเงี้ยเอา
อืม ใช่ ใช่
มันยังไม่มีแฟน
คำนี้มันก็ต้องทิ้งอยู่แล้วเนี่ยไอ้คำเนี้ย
ใช่ อันเนี้ยก็คือจะให้แบบน้องๆที่เขาเริ่มโตเริ่มอะไรเงี้ยไปใช้ต่อ
เออ
อืม
นะคะอันนี้ไม่ใช่
ใช่
อ๋อ
ใช้ต่อ
ต่อไปน้องฝนก็ต้องจะทิ้งว่า
โสดมาซ่า
โสดว่าสั้นก็จะไม่ได้พูดแล้ว
ใช่ อันนี้ก็
มีแล้วว่า
มีผัวแล้วมาซ่านเหรอ
ตอนนี้
เออ สโลแกนต่อไปก็มีผัวแล้วว่าสั้น
เอาบางคน แต่ว่าส่วนใหญ่นะ FC เขาก็พูดมาในทำนองในคลิปฝนก็ลงไปแล้วแบบว่าเขาก็คอมเมนต์มาว่าเข้าใจเพราะว่าในอนาคตยังไงน้องเขาต้องมีแฟนอยู่แล้วแต่ว่ามีแฟนก็คือไม่ใช่แบบจะมีคบๆเลิกๆไง
อืม เออใช่
แต่ว่าเราก็แบบต้องผ่านพ่อแม่ก่อนเราถึงจะเปิดตัวได้เพราะว่า
ใช่
ถ้าเราเปิดตัวไปปุ๊บถ้าจะมาแบบผิดกันงอนกันอะไรเหมือนเด็กเงี้ยไม่เอาค่ะเพราะว่าฝนก็โตแล้วเหมือนกันความ
ใช่
ต้องเข้าใจ
คิดเรา
คน
ด้วย
ก็คือ
หนึ่งต้องร้อนคนหนึ่งต้องเย็นอะไรประมาณ
ว่า
ใช่จะร้อนกับร้อนอยู่ด้วยกันไม่ได้
นี้ไม่ใช่ อยู่ไม่ได้ครับไม่ตูดแน่นอน
ใช่ อันนี้ก็ถือไว้นะ เพราะว่ายังโสดว่าซ่านอยู่ก็ถือแบบแนบตัวอะไรเงี้ย
เออ
อันนี้ก็มอบให้เจ๊จ๋านะคะ เดี๋ยวให้เจ๊จ๋านี่ของฝาก
ใช่เดี๋ยวจะเอาไปใช้ต่อนะคะ
เอามอบเอามอบ เอามอบเอา
เอาไปใช้
โสดวาซา
หนึ่งหนึ่งเอาหนึ่งสอง
<laughs> โสดว่าซ่าน
แกลก
อะไรคือแก๊ก
เอา ไอโฟ
พอแล้ว
นทำไมมันไม่นี่วะ มันไม่กระพริบเหมือนซัมซุงอ่ะ
ใช่ มันไม่กระพริบ
เอา
ไม่กระพริบ นี่เดี๋ยวไปฝากลูก
ไปถ่ายไอโฟนนี้กาสดดูดิ
เอ
<laughs> ทำไม
อุ้ยแสง
อน่าสุด
อ่ะ
มันได้อยู่นะ
ป้าลงไปถ่ายหน้ารถรูปหน้ารถหน่อย
ไปถ่ายหน้ารถนะคะ
ขอเปลี่ยนเสื้อก่อนได้ไหม
นี่
เปลี่ยนเสื้อตัวเองต้อง
ก็
ปิดไฟด้วยนะเดี๋ยวมองเห็นนะเดี๋ยวฝนเห็นมองเห็นนมเอ้ยเสื้อในอีก
เดี๋ยวเพิ่งปิด เพราะว่าเจ๊จ๋าขาวอยู่แล้ว <laughs> เจ๊จ๋าขาวอยู่แล้ว
โสดว่าสั้น
เดี๋ยวละ วันนี้ก็พี่นะคะ แวะมาเยี่ยมมาเยือนกัน เดี๋ยวเราก็จะรอ
คิดถึงไม่ใช่อะไรหรอก
ใช่ ก็คิดถึงเหมือนกัน แต่มันก็ติดไอ้นี่เนาะโควิด
ก็ต่างคนต่างมีภาระนี่แหละ
เพราะว่า เราถ้าเราไม่ติดโควิดเนี่ย
ถ้าพี่ไม่ได้มาส่งของแถวนี้ ก็ไม่ได้ทักหาก็เลยว่าทักหาน้องหน่อยดีกว่า ก็เลยว่ามันทางผ่านอยู่แล้วทางเนี้ย
ดีนะที่หนูเปิดเครื่อง <laughs> ดีนะที่หนู
อ้าวปกติก็เปิดเครื่องใช่ไหม
ปกติมันหลับ
หลับเวลาหลับหนูจะปิดเสียงเพราะว่า
มานอนตี 4
มันตี 4เมื่อคืนขึ้นไลฟ์สดที่แรกมา
แล้วก็แทนที่จะมาไลฟ์สด
อ๋อ
เป็นเพื่อนพี่เมื่อคืน
เอามันไม่ขึ้นจริงๆ มันขึ้นแต่ของไอพี่หนึ่งอ่ะ แล้วก็ของพี่นุ่นลูกชาวนาแค่นี้ พี่นุ่นกับพี่นุ่นดัมซิ่งกับพี่ไม่ขึ้นเลยนะทั้งที่เป็นเพื่อนกัน
เองไม่ได้ติดตาม
ติดเอาเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน แต่ไม่รู้ว่าทำไมเป็นแบบนั้น
แต่ของ แต่ของฝนพี่ไม่เคยเห็นแล้วนะทีนี้น่ะแต่
ไลฟ์แทบทุกวัน
เออไม่เห็นเหมือนกัน
<coughs> ไม่เห็น
มันพี่เล่นบ่อยไหมล่ะ
เล่นบ่อยทุกวันเลย
เอาหนูก็เล่นทุกวัน
พี่เอ๋ก็ไลฟ์บ่อยอยู่นะ
มันไม่ขึ้น มันขึ้นเฉพาะเวลาพี่เข้าไปร่วมกับช่องอื่นนะถึงจะเห็น
เอาเองลองพิมพ์ดูดิเอานี่ มันเป็นยังไง เฮ้อ เราต้องเสียงดังกว่าเพลง <laughs>
จบไปแล้วนะคะ นี้บ๊ายบาย
นี่ไงเพื่อนเห็นไหมมันขึ้นอยู่
ก็ใช่ไงแต่เวลาผลไลฟ์มันไม่ขึ้น หรือว่ามันต้องกดอะไรด้วยหรือเปล่า
แล้วพี่เนี่ยไปปิดอะไรไว้หรือเปล่า
ตั้งค่า บ่ได้ปิดฝนมันก็แจ้งเตือนอยู่ นี่ไง นี่ไม่ได้เปิดตัวนี้
ไหนตัวไหน
อะไร
แจ้งเตือนเวลาเนี่ยมันก็แจ้งเตือนทั้งหมดแล้วเนี่ย
ไหนดูหน่อย
แจ้งเตือนเวลาไลฟ์
ก็เปิดหมด
เอ้าเมื่อกี้เข้าตัวไหนนะ
สามเหลี่ยมบน
เอ้าไม่ใช่อันไหน
สามเหลี่ยมโอ้ยหนอคือโง่เถอะปะ
เอา
บอเนี่ยกระดิ่งน่ะเห็นไหมโอ้ นี่ ก็เปิดมันเลยนะ
เอ้า ก็เปิดอยู่นี่นะ ทำไมเป็นอย่างนั้นวะ
แสดงว่าไม่เห็นนะวะ เดี๋ยวค่อย
คนไม่สำคัญ
ไม่ชอบไปป่วนเขาไง
เออชอบไปป่วนหรือเปล่าไม่ใช่แอดมินฝนจัดการพี่แล้ววะ
เออ
สงสัย
<laughs> ไม่ใช่แอดมินฝนจัดการพี่แล้ววะมันตั้งคนดูแลได้นะ ใช่สงสัยมันก็สงสัยเหมือนกันเดี๋ยวจะเข้าไปดู
ไปเปิดเบิ้งให้นะ
ชื่ออะไรนะเอียวลั่นทุ่งชดเชิฟ
AEAW
ภาษาอังกฤษเหรอโอ๊ยพิมพ์คำว่าเอียวหน่อยเดี๋ยวก็ขึ้นจริงๆเอาก็ตรงค้นหานะว่าหันยังมากันฝึกอยู่เลยว่า
มันพิมพ์ยังไงอ่ะ
<laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทั้ง3คนนะคะ
เดี๋ยวเจอกัน
บายค่ะ
เดี๋ยวเจอกันค่ะเดี๋ยวเข็มซ้อนเดี๋ยว
สายบุญ
เฮ้ยพี่แล้วเดี๋ยวเพิ่งงานช้างนะมันมีจริงไหมหรือว่าไม่มีแล้ว
ไม่รู้เหมือน
ไม่รู้เดี๋ยวแจ้งบอก
อยากไปอ่ะยังไม่เคยไปเลยนะ
เดี๋ยวงานบุญวันที่เดือนพฤศจิกนี่แหละ
อู้ไปทุกวันเลยนะอยากจะบอกว่าไปทุกวันเลยงานช้างอ่ะ
ใหญ่เหรอ
ทุกปี
เดี๋ยวจะหาคนขับรถแล้วจะไปขับรถเกี่ยวดีกว่า
ใหญ่มาก อ๋อ จะไปขับรถเกี่ยว
รถเกี่ยวเขาพังหมดแหละ
หลายอาชีพเนาะเอาทุกอาชีพเนาะอันไหนได้ตังค์
แล้วก็จ้างคนขับรถพ่วง คือรถพ่วงมันแอร์มันเย็นไง เวลาเราขับเราง่วงแอร์เย็นเราต้องไปขับรถเกี่ยวแอร์ร้อนๆไม่มีแอร์อะไรประมาณนี้ให้ลูกน้องมาขับแอร์เย็นๆ
อ๋อ อ๋อค่ะเดี๋ยวนะคะตอนก่อนที่เราจะปิดช่องนะคะเดี๋ยวจะให้พูดพร้อมกันทั้ง3คนนะคะโสดประสานพร้อมกันนะคะเดี๋ยวเราจะนับ1 ถึง 3นะคะ1 2 3 โสดนะคะ
โสดมาซานงะงะ
งอ
โอ้
อีกแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สู้
แม่นอย่างนี้
ก็ไม่นะ
มาจ๋าลงมา
จะถ่ายรูป
อุ้ยจะไม่ถ่ายเด้อจะลงไปถ่ายให้เฉยๆไม่
มาถ่ายด้วยกันนี่แหละมันไม่เป็นไรหรอก
อ่า
ฮ่านี่
แต่งเอา
เดี๋ยวเราก็จะ อุ้ยสูงเสียเหลือเกิน ขา เหยียบน้ำ ขาวอยู่ รถขี้เหร่ รถขี้เหร่มากดูอ่ะ ขี้เหร่ขี้เหร่
เดี๋ยวล้างออกเดี๋ยวก็
ขี้เหร่มากเลย นี่ครับ ไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่วย เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวีดัสสวัสดี ครับ
ขอทาน